สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับ ตามล่า กับแก้มนะครับได้เมนูมื้อนี้กับ เมนูนกนะครับ ผมตัวอ้วนนะครับ จากผู้สนับสนุนนะครับกับแก้มของเฮ้า ผู้ใหญ่น้อยนะครับออกมาจาก ปลาจีนนะครับ เป็นนก ก็รู้ว่านกอีหยังครับ แต่ว่าอ้วนหลาย
นกประจันตคาม
ครับนกพญานาคต้องใช้กินขี้เดียนหลายครับซีโตครับ คุณนะ เต็มถ้วยเลยครับซีโตนี่โตอ้วน เขาก็จะทำการผัดนะครับมื้อนี้เขาก็จะสับ เอาสับเลยไม่สนใจ ไม่สน โอ้ยมีเครื่องในพร้อม โอ้โห ไตมันครับโอ้ยบ่ได้คั่วขึ้นมาตรฐานนะวะ
บีดำไอ้บีมันยังเหลืออยู่เลย
ผมเป็นตับอยู่ผมดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย มีตับอยู่มีตับอยู่
ว้าเอสเติมเข้าดิ
นี่มันเป็นบีแตกแล้วบ่ เออใส่เอาออกแล้วแต่ว่าเอาเครื่องในใส่ไว้โอ้มาตรฐานเอาคนเห็น ตับก็เหลือครับตับ แต่ว่าบีเจ้าออกไงบ่บุ๊ โอ้ยันบีแตกอยู่เลยพี่น้อง
บ่ขมบ่วะ
ยันบีแตกอยู่ เนี่ยตับมันมุนแล้วนะ แล้วบีอยู่ไหนบุ๊บ่สน
ครับทีมได้เซฟออดครับ
ตาม พริก เดี๋ยวเติมพริกก่อนข้อมือนกกระโต
ซี่โต
นกซีโต
อุ้ยหลายอยู่เด้
ลายเผ็ดได้พริกแห้งเด้ มีพริกแห้งมีกระเทียมมีหอมแดง
โอ้ย โตปานไก่เลยครับ ยอดได้ดี
ไปอยู่บ้านที่มีคน
นี่ครับ
มันคือบ่แก่วะเขียงตัว
เอฟ ซี กับทากินนะครับนี่
พาพามานี่ใช่ปะมันบ่แก่มันผ่ามา
แล้วเจ๊สวยนะครับคุณภรรยาครับ
นี่ปะ นี่เหม็นตอนนี้กำลังเป็นพอซื้ออยู่ครับ
เอาหมู่บ้านนี่บ่ได้เฮ็ดติคือเฮ็ดไปครึ่งหนึง
บ่ทันได้เฮ็ดเลย
เอซีตัว
บ่
ว่านเจอสิงไปก็เลย ออกออกจากร่างก็ได้ สิงมันสิงร่าง
เราต้องฟักนะครับฟักให้แหลกๆเลย แบบว่าละลายในปากครับผม
มื้อนี้มื้อนี้กำลัง
ไอ้จอยบอกอันเฮ็ด
มื้อนี้เขาได้
แหลกเกินไปหรือเปล่า
สู้
อ๋อมื้อนี้เล่นปกติ
ไอ้อัน ยายอันจอยบอกให้เฮ็ดอันสู้พ่อใหญ่เกอันพ่อใหญ่
พอนะ
พอแล้ว
มาฐาน
น้อยกิน
พี่น้อง
เฮ็ดตั้งแต่เมื่อวานนี้บอกเฮ็ดซอยพ่อใหญ่น้อย
แต่ว่าเครื่องในมันมีเนาะครับนี่เนาะเขาก็ทาก่อน
เพิ่มไม่เอาเป็นตอนไปเลย
เออใส่มัน
นกเป็ดน้ำ
คนเห็ดกับมาฐานเนาะครับ คนเห็ดมาฐานเอาเครื่องในไว้
ไปบ้านพร้อมนะ
อยู่เรื่องของมาไหม
ขาวเลยเนี่ยเนี่ย
ขอบคุณครับ
กล้องกล้องนั่นหนูดีนะ
ตอนนี้น้ำหนักเหลือ เก้าสิบแปดครับลดไปสองโลแล้ว ตอนนี้เขาเอาปอดมันออกนะครับปอดมัน
ตัวน้อยกลับแล้ว
อ่า
เจ้าของนกเจ้าของนก
เขาปอดมันออกครับ
เจ้าของนกขี่รถกลับไปแล้วครับเมื่อกี้ครับ
มาแล้วครับเครียดครับมาผู้สาวบ่มาครับผู้สาวยังบ่เลิกงาน อืมตกลงค่าดอกบ่ได้ลูกขี้แห้งกับว่า
ค่าดอกน้องแพง
เงินแต่งอายครับบ่พอ ขอร้องได้บ่คิดใหม่ให้มันแหวกแนว โอ้ยเบิ่งเนื้อมันพี่น้อง
หลายหลี เมืองครับก็มีผู้สวยหลายคนครับนี่เจสวยนี่ก็เอ้ย เด็ดกับข้าวครับ เป็นทีมครับเป็นทีมงานครับทีมงานครับ
อาบน้ำไปลูกชายใครไม่อาบน้ำ เป็นไงแม่
ครับโอ้โหปุกกี้สนใจครับปุกกี้ปุกกี้
ที่ว่าเป็น แฟนคลับครับ
เอฟ ซี นะครับนี่ปุกกี้ ปุกกี้
อันนี้ก็ใส่ผ่านด้วย
เรียบร้อยแล้วครับผู้ใหญ่
โอเคครับผม
โซโซโซ
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเคียงไปล่างก่อน สับเครื่องหนึ่งฟักเครื่องหนึ่งครับ
สับเครื่องฟักเครื่อง สุดยอด
เดี๋ยวครับ
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาละครับต่อไปเป็นขั้นตอนนะครับ ของการลงใหม่ลงมือนะครับ มือนี้เราใส่เตาแก๊สนะครับเพราะไม่ได้ใส่เตาถ่านนะ ขั้นตอนแรกครับตั้งไฟ ใส่น้ำมันพืช โอ้น้ำมันปาล์มนะครับน้ำมันปาล์มก็ได้ ตามด้วยหยังเซฟ
ผัดไอ้ พริกแกงให้มันหอม
พริกแกงนะครับพริกแกงนี่ก็มีพวก
ตำเอง
พริกแห้งนะครับ
พริกแห้งกระเทียม
กระเทียม
แล้วก็หัวหอม
หัวหอม
ตามด้วยกะปิ
กะปิโอ้คักเลย
เทน้ำล้างโคกไว้
เอาเอานั่นเอา เอาอัน เวลานั้นปักหมุดไงเวลาจะไป แต่ก็บ่เห็นเนาะแต่ที่เขา
นกเขาอยู่ไหน
เอาหยัง
นก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หอมแบบ เครื่องในมันอ่ะปอกเครื่องในมัน
อุ้ย
มาแล้ว
หอมกะปิแล้วครับหอมกะปิแล้ว
หมามันกินอิหยังอ่ะ อ๋อหมาเอาเครื่องในไปกิน
มันได้เศษให้มันได้เศษ เดี๋ยวพ่อขี่นะคุกกี้นะ
ไปเลย หอมหอม ใส่ซอสหอยจักหน่อย
ซอสหอยนางรม รสดีใส่ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย
น้ำตาลจักหน่อย
น้ำตาลเพิ่มความหวานให้กับเส้นเลือด และเม็ดเลือดแดง ผงปรุงรส
ใส่ก่อนใส่
รสดี
ใส่หน่อยนึง เพราะว่าเขาใส่กะปิกับเกลือไปแล้ว กินก่อน อืม อ่ะกินดูวะ อืม
เริ่มเข้มแล้วนะ
ได้พักพอดี
แต่มันบ่ได้อยู่เป็นคนมาก
นัวปะ
โอ้ย
กะเพราอื้อสุดท้ายแล้วอู้
เป็นไปเลย
<laughs>
เอาลงไป
อันนี้นะครับขั้นสุดท้ายนะครับหลังจากสุกแล้วใส่กะเพราครับ หอม
กะเพรากับบ่งามเลย กะเพราขิง
ต่อไปเดี๋ยวเราตักใส่จานกินนะครับพอทีมงานพร้อมแล้วครับปึ๊บ
โอ้พริกไทยล้วนๆ พริกไทยไม่ต้องห่วงครับสดถือตัวค่ำหูด
เป็นเขา
พริกไทย หูดไว้
แม่หัวมันเล่นบ่มันต่อ เล่นเล่นมันเล่นมื้อนี้อาทิตย์ที่แล้วมันงด
อืม
อืม
พอละ นะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ เหลือแต่คนที่มากินแหละครับ ไปใส่เบิร์ดบุซิมก่อนได้เซฟซิมก่อน ข้าวเหนียวพร้อมนะครับข้าวสวยพร้อมครับ
ข้าวเจ้า ฮ้อน
ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งนะครับทีมงาน ผู้ใดว่าท่านกินเขานะครับเชิญเชิญ เชิญเลย กินข้าวพร้อมกัน กับผัดนก หัวนก
แม่ตกใจเลย เขา
ต้นเก่าอยู่มันปะ
ทำได้ไหม
เนี่ยไตมันคือบ่เคยคือบ่กิน
เป็นไงให้
แล้ว
เอาอ่างนี่ เอาเอาปานนึงเอาปานนึง
อืมเขาบอกเปิดพัดลมจะแหลกว่ะ
กับแป้ง
เงี้ยแตกมากว่า
ดูดิมาทาน
ครับผมสำหรับคลิปนี้กัน
พี่จ้าครับก็แซ่บหลาย
เบอร์ถ้วยนะ
ว้าวโอเค
เย่
ไม่ไปกวนลูกมึงเหรอ
เผ็ดหลายแซ่บหลายครับ
มาทานครับ นี่โหเนื้อมันดู
เดี๋ยวสั่งซื้อกระหลอกก่อน
ตำรวจจับเลย
ไก่ปลาไก่ปลาบ่ล่ะ
ไปปลาอะไรยกกระลอกตำรวจจับเลย
บ่
ครับเจอกันครับ
ปลาไก่ปลา ตัวละ
เขาเบิร์ถ้วยครับ อันนี้ก็จะเบิร์ดครับพริกแห้ง
กินอะไรก่อนนะ
อันนี้ก็มาซ่าครับนี่
ไปถึงเลยกินหอมไปถึงบ้านเลยครับเลยติดตามมา สำหรับคลิปนี้ก็ตามหากับแก้มนะครับไปพ่อนก อันนี้จัดนกมา เดี๋ยวคลิปหน้ามียังเด็ดๆเดี๋ยวสินำเสนอต่อไปครับผมสวัสดีครับ